รบ และบอกกับผมว่าฝากพ่อบุญถาวร ช่วยบอกรัฐบาลหน่อยว่า กรุณาบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชน ในกรณีที่สสเต้มงคลกิจสุขสินธนานนท์นะครับ ได้ลาออกจาก การร่วมรัฐบาลก็คือการถอนตัวนะฮะหลายคนบอกว่าการที่เป็นพรรคการเมือง ไปร่วมกับรัฐบาลแล้วถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลนั้นสามารถทำได้ไหมทำได้ครับ ในกรณีที่รัฐธรรมนูญให้ อำนาจเป็นสิทธิและหน้าที่ของตัวแทนประชาชน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้เลือกพรรคไทยศรีวิไลย์เข้าไปเป็นตัวแทนในการทำหน้าที่สส วันนี้สสมงคลกิจหรือสสเต้พระรามเจ็ดของเราได้ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล ก็มาทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระ แน่นอนครับการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระนั้นก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พี่น้องครับเยาวชนคนไทยลูกหลานเรานั้นถือว่า เป็นอนาคตของชาติ วันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเยาวชนคืออนาคตของชาติหรือไม่อย่างไรนั้นแน่นอนครับ เยาวชนก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ในการที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่างๆไอ้คนที่สนใจทางการเมืองสนใจ หน่วยงานต่างๆในการทำมาอาชีพ แน่นอนครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นได้กำหนดให้ สิทธิและหน้าที่ของประชาชน ซึ่งอายุครบ สิบแปด ปีในวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ ในการที่จะออกไปเลือกตัวแทน เข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน ไม่ว่าเป็นตัวแทนระดับตำบลอำเภอจังหวัด และระดับชาติ วันนี้ลูกหลานเยาวชนคนไทยทั้งประเทศครับ ผมและก็สสเต้นี่พร้อมที่จะ สนับสนุนเยาวชนคนไทย ให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน ก็เป็นสสได้ นะครับ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่า เยาวชนเนี่ยครับ สามารถที่จะเข้ามีส่วนร่วมนั่นก็หมายความว่า บุคคลที่บรรลุนิติภาวะอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ก็สามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้ แต่เราต้องมีตัวแทนประชาชน น้องๆนิสิตนักศึกษาเยาวชนนักเรียนที่รักครับ ผมและสสเต้พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเยาวชน พร้อมรับฟังปัญหาที่ลูกหลานน้องนุ่งนะครับต้องการให้มีการแก้ไข วันนี้ เยาวชนก็ต้องการตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่ วันนี้พรรคไทยศรีวิไล นะครับพร้อมที่จะเป็นตัวแทนของเยาวชน ลูกหลาน ในการรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้แจ้งไปยังลูกหลานของเราว่าใครก็ตาม ที่มีปัญหา สามารถร้องเรียนมายังผมได้ผมในนะในฐานะ ประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ของสสเต้ ก็พร้อมน้อมรับปัญหาต่างๆของเยาวชนนี้มาปรับแก้ ถูกรังแกถูกหลอกลวง ถูกข่มขู่อะไรเนี้ยร้องมาได้ครับ เราในฐานะที่อยู่ฝ่ายการเมือง เป็นพรรคการเมืองและอยู่องค์กรทางการเมืองก็พร้อมที่จัดหา ฝ่ายกฎหมายทนายความนี้เข้าไปช่วยเหลือ ความเห็นต่างทางการเมืองนั้นสามารถเห็นต่างได้ แต่วันนี้ลูกหลานเรามีความเห็นต่าง ก็ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตที่กฎหมายกำหนดก็สามารถที่ปรึกษาได้ ปรึกษาผมได้ว่าจะออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นรูปแบบไหน ที่จะให้มีการรับฟังจาก ฝ่ายผู้มีอำนาจคือฝ่ายรัฐบาล แน่นอนครับอนาคตต้องมีการเลือกตั้ง วันนี้เราก็อยากเป็นตัวแทนของเยาวชน ในการรับปัญหาต่างๆของเยาวชน ที่ ต้องการให้มีการแก้ไขให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี พี่น้องครับ เราสามารถที่จะเสนอตัวส่วนที่จะได้รับการตอบสนองได้รับการเลือกหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชน ผมพูดเสมอว่าองค์กรทางการเมืองนั้นมาจากภาคประชาชน ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีกลไกสำคัญอยู่สามประการผมพูดตลอดหนึ่งคือประชาชน สองพระมหากษัตริย์สามองค์กรทางการเมือง กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองการเมืองเป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับองค์กรทางการเมือง ประชาชนก็ต้องเลือกตัวแทนของตัวเองเข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรการเมืองก็คือเป็นตัวแทนใน รัฐสภา เป็นตัวแทนประชาชนก็คือสส ย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แน่นอนครับวันนี้ลูกหลานเราต้องการที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายต่างๆนั้นต้องผ่านรัฐสภา รัฐสภานะยกร่าง แล้วก็นำเข้าสู่ การแปรยติและก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายสุดท้ายก็ทูลเกล้า ลงพระมหาทัยโดยกษัตริย์ ดังนั้นเยาวชนต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีที่มาที่ไป ทุกวันนี้ประชาชนสามารถเสนอกฎหมายได้ไหมได้ ถ้าเสนอไปแล้วมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการคัดกรองในการปรับปรุงแก้ไข ในการยกร่าง นั่นก็คือสภาสภาประชาชนก็คือสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับวุฒิสภาเป็นรัฐสภา ว่าจะรับหลักการกฎหมายฉบับไหนอย่างไรที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจเสนอ สิ่งที่ลูกหลานต้องการแสดงออกนั้นเรายินดีรับฟัง รับฟังปัญหาทุกปัญหา ที่เยาวชนมีความต้องการให้มีการแก้ไขปรับปรุง วันนี้สสเต้มงคลกิจ ก็บอกกับผมว่าพี่บุญถาวร ผมอยากเป็นนักการเมืองที่เลวน้อยที่สุด ผมก็บอกว่าดีแล้ว เราเข้าสู่กระบวนการเมืองนั้น ถ้าเรามีปรารถนา มีความตั้งใจจริงที่จะทำงานเพื่อชาติ และก็ประชาชน เราต้องพูด และก็ต้องทำ ถ้าพูดแล้วไม่ทำนั้นไม่เกิดประโยชน์ครับ วันนี้หลายคนถามผมว่า แล้วบุญถาวรยังอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลไหม อะไรยังไง คือผมอ่ะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ผมกับมงคลกิจมีแนวความคิดที่ตรงกัน ในการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วม ให้มากที่สุดกับองค์กรทางการเมืองในช่วงนี้ พวกผมไม่ใช่นักการเมืองที่ต้องการเข้าไปเลียผู้มีอำนาจ เลียแข้งเลียขาให้ได้มาซึ่งกล้วยผลประโยชน์ไม่ใช่ วันนี้ถ้าหากเราต้องการผลประโยชน์ เราต้องอยู่รัฐบาลต่อไป วันนี้เราต้องการให้ประชาชนนั้นมีที่พึ่ง เราต้องเป็นนักการเมืองที่เลวน้อยที่สุด เราต้องการเป็นนักการเมืองที่ดี หลายคนบอกว่านักการเมืองนี้ทุกคนไม่ใช่หรอกครับ ผมถึงบอกว่านักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ และผลประโยชน์ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออำนาจปกครองประเทศ ทุกคนเข้ามาสู่กระบวนการการเมืองมาเป็นสสต้องการเป็นรัฐมนตรี ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนั้น เข้ามาอยู่แล้วก็ต้องแสวงหาผลประโยชน์ แทบทุกคนครับ เพียงแต่ว่าจะมีความเห็นแก่ตัวมากหรือน้อยเท่านั้น ณ วันนี้ผมและสสเต้ก็แสดงจุดยืนว่าเราจะถอนตัว ออกจากการร่วมรัฐบาล มาทำหน้าที่ในฐานะที่ประชาชนมอบให้ก็คือตัวแทนประชาชน พี่น้องประชาชนพบการทุจริต ในภาครัฐรัฐวิสาหกิจ ถูกรังแกถูกข่มเหง ร้องมาครับ เราก็จะไปตรวจสอบให้ ผมพูดเสมอว่างบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันถูกหักหัวคิวในนักการเมือง โดยผ่านผู้มีอำนาจ สั่งการในระบบราชการ นี่คือเรื่องจริงครับ ดังนั้นถ้าหากพี่น้องพบการทุจริตโครงการใดร้องเข้ามา เราจะไปตรวจสอบทุกโครงการ สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้เราอยากให้ลูกหลานเรา ซึ่งถือว่าเป็นอนาคตของชาติ เราแก่ตัวไป อย่างผมก็ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ แก่ตัวไป เราก็ต้องตาย แต่เยาวชนลูกหลานเราต้องกลับขึ้นมาแทน ต้องมาทำหน้าที่เป็นนักการเมือง ดังนั้นผมอยากปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการการเมือง ให้มีส่วนร่วมในการยกร่าง ในการกำหนดนโยบายของประเทศ เป็นไปได้ครับ นะฮะ เราอย่าดูถูกลูกหลาน บางคนเนี่ยเรียนไม่จบ รวยระดับโลก นะ การเรียนเนี่ย เรียนรู้เนี่ย ถ้าหากเรียนแล้วมันนำมาใช้ไม่เป็น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ใช่ว่าคนจบด็อกเตอร์แล้วจะประสบความสำเร็จทุกคนไม่ใช่นะครับ การเรียนรู้คือเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด วันนี้เยาวชน ต้องเป็นอนาคตของชาติ เราพร้อมรับฟังนะครับ พร้อมรับฟังทุกคนลูกหลานเรา เราจะไม่ผลักลูกหลานเรา ไปติดกำแพงหรือว่าตกเหว ลูกหลานเรามีความคิดเห็นอย่างไร ในสิ่งที่ถูกที่ควรเราก็อธิบายด้วยเหตุและผล พี่น้องครับ ผมไม่ใช่นักการเมืองที่จะไปเลียผู้มีอำนาจ และเราต้องการเข้าสู่อำนาจด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม เราต้องเป็นผู้ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ท่านก็ตรัสตลอดเวลาว่าเราต้อง ทำยังไงก็ตามให้ประชาชนนั้นได้เกิดประโยชน์สูงสุด การจงรักภักดีต่อสถาบันนั้นไม่ใช่ว่าจงรักภักดีแต่ปาก พูดจงรักภักดีการกระทำสำคัญที่สุด พี่น้องครับสสห้าร้อยคนสวสองร้อยห้าสิบคนในสภานั้นใครจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์นั้น อย่าไปมองที่คำพูด แต่มองที่การกระทำถ้าเป็นข้าราชการจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์นั้นคือความซื่อสัตย์สุจริตคุณต้องไม่โกง ก็เช่นเดียวกันครับ นักการเมืองสสก็ต้องไม่โกงสสห้าร้อยคนเนี่ยมาสาบานต่อ วัดพระแก้วว่าผมไม่เคยโกงไม่เคยทุจริต ภาษีพี่น้องประชาชนตายทุกคนครับ ผมบอกตายทุกคนครับ แม้ทั้งตัวผมเอง บางครั้งอยู่ในเรือโจรเนี่ย โจรยัดเยียดเยียดให้ก็ต้องรับ เรื่องจริงฮะ สิ่งที่เรารับไม่ได้คือการที่ ผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชน วันนี้เราถอนตัวออกมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระนั้น ต้องการให้ประชาชนมีที่พึ่ง เราไม่ต้องลำบากใจ ถ้าโครงการไหนนโยบายไหนรัฐทำถูกต้องเราสนับสนุน ถ้าโครงการไหน นะวาระไหนทำไม่ถูกต้องคดโกงต่อประชาชนเราค้านหัวชนฝา ถ้าใครทุจริตคอร์รัปชันเราก็จะเล่นถึงที่สุด พี่น้องครับ อย่าบอกว่าข้าราชการสุจริตทุกคนผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมถึงพูดเสมอว่านักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ นักการเมืองเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง ถามว่างบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอามาทำให้ประชาชนเนี่ย ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีมาก ส่วนมากไม่ถึง มันตกอยู่ใน มือของผู้มีอำนาจเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการประจำอีก จบแล้วฮะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยเราจะแก้อย่างไรนั้นเยาวชนเท่านั้นที่จะแก้ได้คือเราต้องปลูกฝังเยาวชนให้เป็นคนดี ให้มีความรักชาติเข้ามาสู่กระบวนการการการเมืองมาเรียนรู้การเมืองตั้งแต่อายุยังน้อย และจะมีจิตสำนึก ในการที่จะเป็นนักการเมืองที่ดี ลูกหลานครับ วันนี้เราต้องเลือก เลือกคนที่จะสามารถเป็นตัวแทนลูกหลานได้เป็นปากเป็นเสียงได้ เราพร้อมนะครับ ผมพร้อม ผมและก็สสเต้ พร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน วันนี้เราอยู่ใน ฐานะฝ่ายค้านอิสระ โครงการไหนที่รัฐบาลทำดีเราจะสนับสนุน แต่ถ้าหากโครงการไหนหรือ วาระไหนที่รัฐบาลเนี่ยหมกเม็ดคดโกงต่อพี่น้องประชาชน เราก็จะดำเนินคดี ถึงที่สุด ผมพูดตลอดครับวันนี้รัฐบาลต้องจริงใจกับประชาชน ผมรับร้องเรียนมาตลอด ผมพูดกับสสเต้ตลอดว่า เต้ น้องต้องดำเนินคดีกับ กองสลากกินแบ่งรัฐบาล บอร์ด กองสลากกินเงินแต่ละเดือนเนี่ยมหาศาล ปัญหาเล็กๆไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และปัญหาใหญ่ๆทำไม มันจะแก้ได้ล่ะ เอาง่ายๆแค่แก้ปัญหาเรื่องของการ ไม่ให้มีการขายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ย ทำไมรัฐบาลไม่ทำ ผมพูดตลอด วันนี้คือปัญหาเล็กๆที่สมควรแก้ ให้เป็นตัวอย่าง กับการบังคับใช้กฎหมาย ทั่วราชอาณาจักร แต่วันนี้จะนำกฎหมายที่ผมบังคับใช้เช่นเดียวกันมาไล่ล่าจับประชาชนด้วยกัน ความเท่าเทียม ความเสมอภาคการบังคับใช้กฎหมาย มันเพียงพอไหมล่ะ วันนี้ลุงตู่เนี่ยจริงใจกับประชาชนไหมครับ ถ้าจริงใจลุงตู่สั่งการเลยครับว่าต่อไปนี้ถ้าพบการทุจริต ในรูปแบบของการที่ ตัวแทนประชาชนตัวแทนของกองฉลากยี่ปุงยี่ปัวขายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ย ทุกแห่งหนตำบลเนี่ยต้องไม่เกิดขึ้นต้องไม่มี ต้องจับดำเนินคดีให้หมด หรือระงับไปเลย ไม่ให้มีการออก ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ให้มีการออกลอตเตอรี่มาขายในแต่ละงวด ถ้าตราบใดยังมีการขายเกินราคา เพราะมันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะ บอกถึงความจริงใจที่ผู้นำรัฐบาลเนี่ย จะแก้ปัญหาปัญหาเล็กๆครับแต่ไม่แก้ มันมุมมองไปถึงปัญหาใหญ่ ลูกหลานเราก็เห็นว่า จะไปสนใจทำไมล่ะ ขนาดโจรยังเดินเพ่นพ่านทั่วบ้านทั่วเมือง นี่คือจุดที่น่าละอายที่สุด เมื่อวานนี้ผมพาลูกชายไป สัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยราม สารคาม ได้พูดคุยกับเยาวชน สิบแปด สิบเก้า พูดถึงการบังคับใช้กฎหมาย เขาก็ถามผมว่าผมเป็นใคร ผมเป็นนักกฎหมาย พี่เชื่อว่ากฎหมายบังคับได้เหรอ พ่อเชื่อว่ากฎหมายบังคับได้เหรอครับพ่อเขาเรียกผมพ่อ ได้สิลูก ทำไมจะบังคับไม่ได้ ถ้าพ่อบังคับได้พ่อบอกลุงตู่จับคนขายลอตเตอรี่เกินราคาสิ ผมพูดไม่ออกเลยครับ นายกทำเรื่องขี้ๆยังไม่ได้บอกผมตกใจเลยว่าเยาวชนกล้าพูดอย่างนี้กับผม เยาวชนนั่งอยู่เจ็บสามสิบคน พวกหนูรับไม่ได้หรอกค่ะ การบังคับใช้กฎหมายเมืองไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์ เหลี่ยมล้ำ ไม่เสมอภาค ไม่เท่าเทียม นี่คือความคิดของเยาวชนของเด็ก ที่จะเป็นอนาคตของชาติ เราฟังเรายังอึ้งเลยว่าโอ้โหเราอยู่องค์กรทางการเมือง วันนี้ถึงบอกว่ารัฐบาลขาดความจริงใจ และไม่มีความเสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมาย การที่เยาวชนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ ไปไล่ล่าจับเขา แต่ คนของรัฐบาลบอกเลยนะฮะ ทุกคนคือคนของรัฐบาล คนมีส่วนได้เสียกับกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่กำกับโดยรัฐบาล กับปล่อยปละละเลยให้มีการขายลอตเตอรี่เกินราคาเกลื่อนเมือง นี่คือสิ่งที่เยาวชนเห็นแล้วว่าเขารับไม่ได้ กับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ซึ่งเป็นเรื่องจริงผมก็ยอมรับว่าเดี๋ยวพี่บุญถาวรเดี๋ยวพ่อจะพูดผ่านไลฟ์สด และจะรับปัญหาตรงนี้ไป จะเป็นทนายคนเดียว ในสภาร่างคำฟ้องฟ้องบอร์ดกองฉลากและผอ.กองฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ดู เยาวชนตบมือครับ เมื่อวานนี้ประมาณสี่สิบแปดคนผม ถามว่าวันนี้ลูกหลานมาสัมภาษณ์กี่คนลูกสี่สิบแปดคน คิดดูครับ นั่นคือความคิดของเยาวชน วันนี้ผมขออาสา ขออาสาทำหน้าที่ตรงนี้ที่จะฟ้อง กำลังหาช่องทาง ใครที่เป็นนักกฎหมายฟังผมอยู่ ลองหาช่องทางดีครับ การที่ รัฐบาลปล่อยปละละเลยให้มีการขายที่เกินราคาและการที่ผอ.กองฉลากออกมายืนยันว่าไม่มีการขายเกินราคา พี่น้องประชาชนกล้าไหมครับ เยาวชนลูกหลานฟังพ่ออยู่นะ เมื่อวานสี่สิบแปดคนไปถ่ายคลิปเลยลูก พ่อมั่นใจได้เกินว่าเมื่อวานเนี่ยลูกมาเนี่ยแต่ละจังหวัดอุดรก็มีหนองคายก็มีบึงกาฬก็มี กระบี่ยังมี มาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามสารสารคามได้โควต้าเด็กเรียนเด็กนิสัยดี มาสัมภาษณ์ และจะประกาศผลวันศุกร์นี้ครับยี่สิบเจ็ด ลูกผมคนหนึ่งที่จะไปเรียนที่มสารคาม เขาบอกว่าเขาชอบ ตรงนั้นเขาจะไปเรียนก็ปล่อย แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาที่ผมได้รับนั่นคือ สิ่งที่เยาวชนคิด และมองการกระทำของรัฐบาล วันนี้ถ้ารัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชนไม่ฟังเสียงเยาวชนที่ท้วงท้วงติง การทำหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่เรื่องเล็กๆนี้ มันจะเป็นสนิมกินใจเยาวชนว่า ผู้ใหญ่ไม่มีความจริงใจกับประเทศชาติ ผู้ใหญ่บังคับกฎใช้กฎหมายรังแกเยาวชน เขาคิดอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า เพื่อนเขารุ่นเขาไปเรียกร้องไปเดินขบวนไปร้องสิทธิ์ไล่จับ แต่คนที่ขายลอตเตอรี่เกินราคาคุณไม่จับ นั่นเป็นความคิด ที่เยาวชนเขาคิดได้ วันนี้ฝากถึงลุงตู่เนี่ยฮะลุงตู่คิดเหมือนเด็กไหม ลุงตู่กล้าไหม ลุงตู่เป็นหัวหน้าคอสอชอมาห้าปี ลุงตู่มาเป็นนายกปีเศษ แก้ปัญหา ลอตเตอรี่เกินราคาไม่ได้ ระงับเลยครับ วันนี้ผมเขียนหนังสือถึงรัฐบาลไปแล้วผ่าน เฟซบุ๊ก วันนี้ผมก็จะเขียนอีก ขอให้ กองฉลากระงับเลยครับ เพราะอะไรครับมันเป็นการทำลายชาติ ไปในตัว ทำให้เด็กเนี่ยเขามองว่า กฎหมายบังคับใช้ได้ไม่จริง การบังคับกฎหมาย บังคับใช้กฎหมาย ไม่เสมอภาค ไม่เท่าเทียม คอร์รัปชัน ในเชิงของนโยบายที่รัฐบาลเขาบอกว่า ผู้ใหญ่ในคอรมอในรัฐบาลเนี่ยรับส่วนแบ่งจากกองฉลาก ได้โควต้าได้เงินแต่ละเดือนแต่ละงวดเนี่ย ที่ได้จากความเสี่ยงจากความโลภของประชาชนคนรากหญ้าเนี่ยมหาศาล เขาบอกว่า พิมพ์งวดหนึ่งไม่รู้กี่ล้านฉบับ กำไรมหาศาล นี่คือความคิดของเด็ก วันนี้ถ้าลุงตู่นะครับ ยังอ่านไม่ออก และไม่ให้โอกาสเด็กคิด ลุงตู่พลาดครับ ลุงตู่หกสิบกว่าแล้ว ลุงป้อมเจ็ดสิบกว่า ถ้าหากลุงพวกลุงตู่พวกมีอำนาจนั่งอยู่ในห้องแอร์ไม่คิดถึงเยาวชนลูกหลาน เขาคิดทางลบกับรัฐบาลนะครับตอนนี้ เขาว่ารัฐบาลขาดความจริงใจ ไม่มีความเสมอภาค กับเยาวชนวันนี้ผมกับสสเต้น้อมรับครับ ก่อนที่จะไลฟ์สดคลิปนี้ผมก็คุยกับเต้แล้วหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงคุยกันเรื่องการถอนตัวออกจากรัฐบาล เรื่องการมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระ แล้วก็เล่าปัญหาที่ไปเจอกับตัวเอง กับเยาวชนอายุสิบแปด สิบเก้า ที่ไปสัมภาษณ์ เพื่อจะเรียนต่อ และพูดถึงรัฐบาลในทางลบ และบอกกับผมว่าฝากพ่อบุญถาวร ช่วยบอกรัฐบาลหน่อยว่า กรุณาบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม และเสมอภาค นี่คือสิ่งที่ผมรับมาจากลูกหลานลูกๆเยาวชน พ่อรับปากว่าจะไลฟ์สดเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้ ก็พูดแล้ว และรับปากต่อไปว่าจะหาแนวทางหาช่องทางดำเนินคดี กับผอ.กองฉลากและก็บอร์ดกองฉลากให้ได้ ให้ลูกหลานนะครับ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปครับไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นการเป็นประมาทหรอกครับ เรื่องจริงเพื่อเป็นการ ประจานคนชั่ว ทำในลูกเดี๋ยวพ่อเป็นทนายความให้ ถ่ายคลิป การขายลอตเตอรี่เกินราคาประจานรัฐบาล ประจานผอ.กองฉลากประจาน บอร์ดกองฉลาก และพ่อจะเป็นทนายให้ ลูกสี่สิบแปดคนมอบหมายให้พ่อแล้วพ่อจะทำให้ได้ พี่น้องครับนั่นคือความในใจของผมในการที่ออกมาทำหน้าที่ ในการที่จะรับฟังปัญหาเยาวชน ในการที่จะผลักดันเยาวชนเนี่ย เข้าสู่กระบวนการการเมืองเพื่ออนาคตของชาติ วันนี้เราต้องสนับสนุนเยาวชนลูกหลานเรา ให้มีความรู้ความสามารถและมีวิสัยทัศน์ในโลกทัศน์ที่กว้างไกล แค่วันนี้ผมพูดในประเด็นที่เยาวชนท้วงติงผมมาว่าพ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญสส สสพ่ออยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลทั้งสามพรรค แต่พ่อไม่สามารถแก้ไขปัญหาการบังคับใช้กฎหมายได้อย่ามาคุยกับพวกผมเลย นี่คือสิ่งที่เยาวชนท้วงติงผมมา ผมก็ฝากท้วงติงรัฐบาลว่า ต้องจริงใจกับประชาชน และบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเสมอภาค พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะ ประธานที่ปรึกษาพรรคกฎหมายฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองสามพรรค ส่วนจะได้ทำหน้าที่ทั้งสามพรรคอีกต่อไปหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรค แต่ที่แน่ๆผมกับสสเต้อยู่ด้วยกัน และก็ยังทำหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้กับสสเต้ และในฐานะ ฝ่ายค้านอิสระก็พร้อมรับเรื่องร้องเรียนทุกเรื่องของเยาวชนและคนไทยทั้งชาติเพื่อมาช่วยเหลือ ขัดเกลา สังคมให้น่าอยู่ต่อไป พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ